ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้มูลนิธิเทพสถิตธรรมรัตน์ตำบลนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมขอเชิญร่วมงานประจำปีวันแสยิตเทพเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ สามถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา อัญเชิญเทพเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ลงประทับเวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเจริญพุทธมนต์เย็นพระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา พิธีไหว้ทีตีแปรโบ้ไหว้ฟ้าดินเทพเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้เทพเจ้าแห่งเจียและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าเวลา สิบนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ฝ่ายอนัมนิกายเลี้ยงพระเพลอาหารเจและมีการแสดงละครรำถวายเทพเจ้าทุกพระองค์ในศาลเจ้า เวลา สิบสามนาฬิกา อัญเชิญเทพเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ลงประทับเวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีเดินทู่มีคณะสิงโตมังกรศิษย์หลวงพ่อผลแห่นำขบวนและพบกับการแสดงโชว์ต่างๆสุดอลังการ วันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ขอเชิญร่วมขบวนแห่อัญเชิญเกี้ยวเหล่าเทพเจ้าเสด็จไปรอบตลาดท่านานครชัยศรีเพื่อความเป็นสิริมงคลมีคณะสิงโตมังกรศิษย์หลวงพ่อผลแห่นำขบวนให้พรตลอดเส้นทางและปิดท้ายขบวนด้วยรถแห่ดักแด้อินดี้พบกับความสนุกได้ตลอดเส้นทาง
แต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่กลับมาบ้านเรา กุมภานาหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดี
สำหรับผู้ที่มาร่วมขบวนแห่จะมีเสื้อเหลืองแจกฟรีและเวลา สิบสองนาฬิกาพิธีไหว้ฮอเฮียตีองค์ไต่สือเอียลงทำพิธีพร้อมด้วยพระสงฆ์ฝ่ายอนัมนิกายเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีเบิกและนำส่งดวงวิญญาณผู้ที่มาร่วมพิธีให้แต่งกายชุดขาวทั้งชุดมีอาหารเจทานฟรีตลอดงาน
观世音，大悲观世音，南无救苦救难观世音菩萨，观世音菩萨，为了救众生，无处不现身。观世音菩萨。